ก็ที่นี่เขาก็ปลูก <laughs> พืชผักพื้นฐานเพื่อที่จะเอามาใช้กับครัวเงี้ยค่ะ พวกพริกมะเขือ พวกไอ้ พืชผักที่กินกับลาบอะไรเงี้ยค่ะ ตะไคร้ข่าอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นเรื่องพื้นฐานไป พวกผักกินกับลาบ พวกไอ้ มะตูมซาอุอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้พอเราทำแบบนี้ปุ๊บ คือส่วนหนึ่ง เราได้เอาความรู้ที่ทำงานกับชาวบ้านเนี่ยมาทำที่นี่ด้วย อย่างเช่นเรื่องของการเก็บเมล็ดพันธุ์เนาะ พันธุ์เมล็ดพันธุ์ที่เรา เก็บตอนนี้ก็จะมีพวก มะละกอค่ะ คือมะละกอเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่เรากินอยู่ในตลาดจะไม่มีพันธุ์แท้ก็คือเป็นพันธุ์ลูกผสม แขกนวลดำเนิน แขกดำดำเนินอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ซึ่งมันพอมันเอามาปลูกเนี่ยมันก็จะสภาพก็คือจะดกในช่วงแรก แล้วก็พอตอนหลังก็จะ ดกแป๊บเดียวอะไรเงี้ยค่ะ นี่เราก็เลยพยายามที่จะเลือกเอาต้นที่เรา ลูกผสมเนี่ยค่ะมาคัดเลือกแล้วก็ เอาลูกสวยๆไว้แล้วก็ไปปลูกต่อ <coughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราทำ อันนี้ก็จะอันอื่นๆก็จะเป็นพันธุ์พวกพันธุ์พริกพันธุ์มะเขือเงี้ยค่ะก็เก็บไว้ อย่างถ้าเป็นเวลาเราเลือกพันธุ์พริกเราก็จะเลือก เมล็ดที่ เม็ดที่สวย แล้วก็ค่อยเอาไป เก็บ เป็นวิธีการเก็บแบบง่ายๆก็คือเลือกจากพันธุ์ที่สวยแล้วก็ไม่มีโรคไม่มีแมลง แล้วค่อยเอาไปเก็บ แล้วเอาไปปลูกต่อ อันนี้ไปดูอีกอันหนึ่งจะพาไปดู เก็บ เมล็ดพันธุ์ผักปังค่ะอันนี้เป็นผักปังเนาะ ผักปังเขาก็จะ จริงๆหลายคนก็จะคุ้นเคยกับวิธีการปักชำผักปังแต่ว่า เราพบว่าถ้าเราใช้ <coughs> เมล็ดเนี่ยค่ะไปปลูก มันจะทำให้ได้ต้น ยอดที่ใหญ่เราก็เลยเก็บเมล็ดพันธุ์ผักปังไว้ อันนี้ถ้าเราปลูกเก็บยอดจริงๆเราก็ไม่ต้องขึ้นเราไม่ต้องทำเป็นค้างแบบนี้ก็ได้เราก็ปลูกแบบธรรมดาปลูกเหมือนแปลงผัก พอยาวขึ้นมาสัก ฝ่ามือเนี่ยเราก็ตัดออก วิธีการปลูกด้วย <coughs> เมล็ดเนี่ย ดีมาก มันทำให้ยอดใหญ่ แล้วก็ต้นแข็งแรง มันไม่เหมือนพวกผักบุ้งผักคะน้าที่ปลูกครั้งเดียวแล้วก็เก็บแล้วก็จบ ผักปังเขาก็จะอยู่มีอายุเป็นปีค่ะก็คือถ้ามันยาวหน่อยเราก็ตัดแต่งแล้วก็เติมปุ๋ยให้เขาเขาก็จะแตกยอดแบบนี้ค่ะได้ทั้งปี เมนู ทั่วไปก็จะลวกกินเนาะ ลวกกินกับป่น แต่ว่าเราว่า ที่อร่อยอันนึงก็คือเอาไปผัดน้ำมันหอย อร่อย มีคอลลาเจนด้วย ยอดเล็กๆพวกนี้บางทีก็ เล็กเกิน เราก็ตัดแล้วก็เอาไปปล่อยให้ปลากิน เศษผักที่เราเหลือจากแปลงผักอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ไปปล่อยลงบ่อปลา คนก็กินปลาก็กิน